เจ้าสาวยุคใหม่แห่ขันหมากมาขอเจ้าบ่าว เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวในโลกออนไลน์ที่ชาวเน็ตแห่กดไลค์และกดแชร์กันสนั่นเลยล่ะค่ะหลังมีผู้ใช้เฟซบุ๊กอย่างอาแบน้อยได้ออกมาโพสต์ภาพบรรยากาศงานแต่งงานสุดเก๋เพราะว่าเจ้าสาวเป็นฝ่ายที่แห่ขันหมากมาขอเจ้าบ่าวด้วยตัวเอง แถมทำเองทุกขั้นตอนตั้งแต่การผ่านด่านประตูเงินประตูทอง ซึ่งภาพบรรยากาศที่นำมาฝาก ก็ทำเอาหลายคนยิ้มไม่หุบเลยล่ะค่ะ ซึ่งหลายคนก็เข้ามาชื่นชมได้ยกให้เจ้าสาวรายนี้เป็นไอดอลเลย เอาเป็นว่ายังไงบ้างนั้นมาชมภาพกันเลยดีกว่าค่ะ เจ้าสาวยุคพ.ศ. 2565 แห่ขันหมากไปสู่ขอเจ้าบ่าว อยากได้ลูกชายเพื่อนก็ต้องลงทุน ขอบคุณช่างภาพคอปเปอร์ RMU และขอบคุณเสื้อผ้าหน้าผมจากร้านเรือนนางงามคุณท็อป งานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมาย และร่วมแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาว แถมหลายคนยังชื่นชมเลยว่าผู้หญิงยุคใหม่ต้องแบบนี้แหละ เพราะขนาดการที่ผู้หญิงขอผู้ชายแต่งงานยังมีเลยเพราะยุคสมัยนี้หลายคนมีความเชื่อว่าผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนั้นเท่าเทียมกันหมด และสามารถเป็นฝ่ายที่จะขอแต่งงานก่อนได้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วก็ลงเอยที่การแต่งงานและสร้างครอบครัวเหมือนกัน เอาเป็นว่ายังไงก็ขอแสดงความยินดีกับการแต่งงานของทั้งคู่ด้วยนะคะ ขอให้เป็นชีวิตคู่ที่มีแต่รอยยิ้มและความสุขแบบนี้ตลอดไป เชื่อว่าการเริ่มต้นด้วยรอยยิ้มแบบนี้ เส้นทางต่อจากนี้ก็คงมีแต่รอยยิ้มเหมือนกัน ซึ่งสินสอดทองมั่นนั้นก็ไม่ธรรมดาค่ะเพราะก็จัดเต็มทั้งเงินทั้งทองเลย เชื่อว่าสาวๆหลายคนเห็นแล้วต้องอยากเป็นฝ่ายที่ขอแฟนหนุ่มแต่งงาน และเป็นฝ่ายแห่ขันหมากไปขอแฟนหนุ่มอย่างแน่นอน เอาเป็นว่าใครถนัดแบบไหนชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นเลย เพราะว่าสุดท้ายแล้วสิ่งสำคัญที่สุดคือตัวเราและคนรอบข้างของเรา ถ้าคนรอบข้างของเราโอเคและเข้าใจก็ไม่มีปัญหาแล้วล่ะค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งงานแต่งงานยุคใหม่ที่ทำเอาหลายคนยิ้มได้เลยล่ะค่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไปเพราะการแก้เคล็ดหรือว่าสะดวกแบบนี้ แต่ไม่ว่าจะเป็นเพราะว่าเหตุผลอะไรก็ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งค่ะ